รวมรถมือ 2 JK ค่ะ ในวันนี้เรานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ Honda Civic EK นะคะ ในโฉมของตาโตค่ะทุกท่าน รถคันนี้ไม่มีชนหนักนะคะ เป็นรถยนต์ปี 2000 ค่ะ สวยเดิม ได้ไปใช้ไม่ผิดหวังนะคะ สภาพสวยค่ะทุกท่านไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรถบ้านเดิมๆ สภาพสวย เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีขับขี่ได้สบายค่ะ สีสันรอบคันดูดีนะคะ แอร์เย็นภายในสะอาดกระจกขึ้นลงครบทั้ง 4 บาน รถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เดินทางใกล้ทางไกลสามารถไปกันได้ค่ะ เอกสารมีให้ครบ ราคา 59,900 บาท สนใจดูรถได้แถวกรุงเทพมหานคร สนใจติดต่อโดยตรงค่ะ เพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมและสอบถามข้อมูลนะคะ นัดหมายดูรถควรนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินแนะนำเป็นเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ